ถ้าคุณคิดดีทำดีแล้ว ดิฉันอยากให้คุณคิดดีทำดีร่วมกับเรา One Rescue TV คิดดีทำดี ขอพามาดูคุณป้าแชล่มซึ่งมีอายุ 72 ปี สามีได้เสียชีวิตไปแล้ว คุณป้าแชล่มมีบุตรด้วยกันทั้งหมด 7 คน ตอนนี้ในบ้านคุณป้าแชล่มมีลูกชายคนเดียวและมีหลานอีก2คน ซึ่งอาศัยอยู่รวมกับคุณป้าแชล่ม
ก็วันบางทีก็ได้100 กว่าบาท200น้อยวันที่จะได้เยอะ ก็กลับบ้านก็พอกินบางทีก็ไม่เหลือค่ารถค่าเรือ หมด เช้าบางทีก็ต้องเดินมาไม่มีตังค่ารถงั้นน่ะ
คุณป้าบ้านอยู่ไกลไหมคะจากตลาด
ไม่ไกลอะกิโลนึง บางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดี บางวันก็ไม่เหลือตังค์กลับบ้าน หมด ซื้อก็ทั้งนั้นเลยที่บ้านไม่ได้ปลูกเลยพอแล้วนั่นก็ไปเก็บผักบุ้งมั่งอะไรมั่งงั้นน่ะผักบุ้งแดงตามกลางนา นี่มือเจ็บไม่ได้ออกไปน่ะหลายวันแล้ว หมดเลย นี่ถ้าเป็นเบาหวานนะโดนตัดแล้วหมอบอก ไม่น่ากิน ข้างนี้มันเป็นน้อยหน่อย สื่อก็ไม่ได้เรียนเขียนสื่อก็ไม่เป็นคิดดีทำดีทุกวันเนี่ยไม่เคยเป็นนั่นเกะกะใครก็ล้อเล่นขายของก็ไม่เคยนินทาใครก็ไม่เอาไม่ชอบ ทำบุญทำทานไปหลานก็เอามั่งนะเห็นเราสวดก็สวดมั่ง เอาแล้ว เขาแต่งเข้ามาแล้วเดี๋ยวก็มาเอาตังค์ที่นี่60 บาทค่ารถ20ค่ากิน20คนละ20ผู้หญิงทั้งคู่ เราจะมีเวลาอะไรเนี่ยตีสี่ก็เดินเดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่ก็สงสารก็เอา เรือมาให้ลำพายในคลอง ค่อนชั่วหน่อย เย็นก็3 คนย่าหลานทำพายให้มันช่วย ตีสี่มาถึงนี่ก็เราตีห้านะพายเรือมาชั่วโมง ก็ที่นี่ขายทั้งวันทั้งก็อยู่เนี่ยทั้งวันไปทิ้งร้านเนี่ยแล้วก็ไปหาเก็บผักบุ้ง หาเก็บผักบุ้งแล้วกลับมาก็มานั่งกำตรงเนี้ย บางทีก็คนเยอะนะก็ได้เยอะก็เอาไปกำที่บ้าน ทุกวันเนี่ยอะไร ก็พอขายได้พออยู่ไปวันวันนั้นเนี่ยไอ้เหลือเก็บไม่มีเหลือหรอก หมดได้มาก็ใช้ไปไหนจะข้าวสารไหนจะกับข้าวอีกนักเรียน เยอะแยะ สารพัดคนเดียวอ่ะ มีใครมาช่วยเหลือมั่งมีเงินสักก้อนใช้หนี้เขาหมดเราตอนนี้เราก็หากินได้รอด พอเลี้ยงพอมีทุนคืนเขาไปไม่ต้องกู้เขานี้ทำได้เราก็เหลือเนี่ย
คิดดีทำดี สวัสดีค่ะ ถ้าคุณคิดดีทำดีแล้ว ดิฉันอยากให้คุณคิดดีทำดีร่วมกับเรา One Rescue TV